ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในช่วงวัยรุ่นแกะกล่องกันอีกแล้วนะเป็นช่วงที่ผมเนี่ยจะมาแกะกล่องของพัสดุที่ผมสั่งไปให้ดูกันนะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโมเดลรถ1:64ซะส่วนใหญ่วันนี้มีมาแค่2กล่องนะอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่คิดว่าคลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับ2กล่องนี้ก็ค่อนข้างเบานะคิดว่ามีไม่กี่คันหรอกเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างอยู่ในกล่องพวกนี้นะครับมาเริ่มจากกล่องนี้เลยแล้วกันนะกล่องนี้ค่อนข้างใหญ่หน่อยแต่ก็น้ำหนักค่อนข้างเบานะคิดว่ามีไม่กี่คันเดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยกล่องนี้จะเป็นอะไรเอ่ยจำไม่ได้เหมือนกันว่าสั่งอะไรไปนะตามสูตรเลยของรายการนี้นะครับคือสั่งไม่ซ้ำจำไม่ได้นะครับ <laughs> ว่าสั่งอะไรไปบ้างนะครับ ก็คือจริงๆแต่ละกล่องมันก็สั่งมานานแหละแล้วก็ไม่มีเวลามาแกะละทีหนึ่งนะกว่าจะมาแกะทีนึงก็ลืมแล้วว่าสั่งอะไรไปนะครับโอเคเปิดมาเจอกับห่อบับเบิ้ลสีชมพูซึ่ง มีรถอยู่คันเดียวคันเดียวจริงๆที่เหลือเป็นกระดาษกันกระแทกนะครับ มาเปิดดูเลย เป็น Hot Wheels Premium ครับผม นี่ โอ้ยโคตรเฟี้ยว อันนี้เป็น Lamborghini สีทองครับผมเดี๋ยวซูมให้ดูกันใกล้ๆชัดๆนะครับนี่ อันนี้เป็น Hot Wheels Premium ในซีรีส์ The Fast นะครับนี่เป็นรถของ Roman Pearce ที่ขับใน The Fast นะครับเป็น Lamborghini สีทองแบบสีสวยมากนะครับแล้วตัวแพ็คก็สวยนะดูกราฟิกบนแพ็คฮะ สวยจัด เป็น Lamborghini Gallardo LP 570-4 Superleggera ด้วยนะซึ่งทำเป็นสีทองนะครับสวยจัดนี่ด้านหลังฮะ ด้านหลังก็จะมีข้อมูลรายละเอียดรถที่ออกมาพร้อมๆกันนะครับก็จะมีอีก4คันเนาะในซีรีส์ The Fast เหมือนกันเนาะหนึ่งในนั้นก็จะมีToyota Supra ด้วยแต่ว่าเป็นลายแบบ R34 นะตัวรถเป็น Supra แต่ลาย R34 ก็ดูแปลกแหวกแนวดีนะซึ่งในบรรดารถ5คันที่ออกมาพร้อมกันเนี่ยผมชอบคันนี้มากที่สุดนะคือ Lamborghini สีทองเนาะเนื่องด้วยผมเนี่ยชอบซูเปอร์คาร์อยู่แล้วแล้วก็สีทองมันดูเฟี้ยวดีอ่ะดูจี๊ดจ๊าดดีนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูรายละเอียดใกล้ๆชัดๆนะครับนี่ โอ้โหสีทองเงาสวยมากนะครับ ดูความทองครับผม เนี่ย ตรงมุมที่แสงเข้าเนี่ยมันจะดูแบบดูดิเห็นไหมเงามากเลย โคตรเฟี้ยวนะตัวล้อจะเป็นสีดำนะครับส่วนตัวยางก็เป็นยางจริงนะเป็นล้อยางนะครับเนื่องจากมันเป็น Hot Wheels Premium เนาะ ยางก็จะเป็นยางจริงๆนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างดีนะครับเป็น Hot Wheels Premium ดูครับนี่รายละเอียดด้านหลังครับ ไฟท้ายก็ลงสีมานะครับตามปกติเลยสำหรับ Hot Wheels Premium ก็จะลงสีไฟหน้าไฟท้ายมาครบเลย อันนี้ด้านหน้านะครับ นี่ มีโลโก้ Lamborghini ด้วยเล็กๆอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะไม่แน่ใจในกล้องเห็นหรือเปล่า นี่ประมาณนี้เลยนะสวยสวยสวยมากสีสวยมากเลยตัวยางนี่ผมสังเกตว่าค่อนข้างหนานะสำหรับคันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะ pre-order มานะก็เลยได้ราคาค่อนข้างถูกน่าจะประมาณ300บวกลบก็ได้ถูกกว่าราคาป้ายด้วยราคาป้ายตอนนี้รู้สึกว่าตามห้างเนี่ย Hot Wheels Premium จะขายอยู่ที่ราคาประมาณ450ถ้าจำไม่ผิดแต่ถ้าหาได้ในกลุ่มที่เป็นราคา Pre เนี่ยก็จะได้ประมาณราคาประมาณ300บวกลบ ประมาณนี้ สวยสวยสวยคันนี้สวยเลยเป็น Hot Wheels Premium นะเปิดมาคันแรกก็เฟี้ยวเลยนะเดี๋ยวไปดูกล่องต่อไปกันดีกว่า กล่องนี้ก็ค่อนข้างเบาเหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะมีรถอะไรอยู่ด้านในนะ เปิดออกมาเจอกับห่อ bubble แบบค่อนข้างหนาเลยอุ้ยคันนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู แต่เห็นจากนอก bubble ก็เห็นแล้วแหละว่าเป็น Hot Wheels นะครับ Hot Wheels แพ็คฟ้า แต่ว่ามันไม่ใช่ Hot Wheels แพ็คฟ้าธรรมดาแน่นอนนะครับคันนี้ โหแกะยากมากห่อมาแน่นหนาจะจัดมีกระดาษรองหลังมาด้วย สุดมากคันนี้ ผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาผมได้มาจากการประมูลด้วย แล้วก็ไม่ใช่ Hot Wheels แพ็คฟ้าทั่วๆไปที่หาได้ง่ายๆนะครับ ผมแกะให้ดูชัดๆก่อน รู้สึกเขาจะแถมกันกระแทกให้ด้วยนะ นี่เป็นแพ็คกันกระแทกครอบตัวแพ็คจริงมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เป็นพลาสติกค่อนข้างดูดีเลย เดี๋ยวผมจะเอากันกระแทกออกมาก่อนแล้วกันนะ จะได้เห็นรถกันชัดๆนี่ฟึบ นี่ แต่ดูสภาพอะแพ็คแตกว่ะครับทะลุแพ็คออกมาเลย นะครับ มีตำหนินิดนึงคือแพ็คแตกนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาแจ้งไว้หรือเปล่าตอนแรกว่าแพ็คแตกนะเดี๋ยวผมไปดูอีกทีแล้วกัน ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน แพ็คทะลุแพ็คออกมาอย่างนี้เลย โหดันกลับเข้าไปไม่ได้ด้วย แต่ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วเรื่องแพ็คแตกนะครับ ที่พิเศษของคันนี้ก็คือไม่ใช่แพ็คแตกนะครับ <laughs> จริงๆ คันนี้พิเศษเพราะว่ามันเป็น Super Treasure Hunt ครับ และนี่เป็น Super Treasure Hunt คันแรกของผมเลย จะสังเกตมีรูปลูกไฟสีทองอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า Super Treasure Hunt คืออะไรนะสำหรับ Hot Wheels คือมันจะเป็นรถหายากนะครับ ตัวล้อเนี่ยมันจะเป็นล้อยาง ซึ่งปกติแล้ว Hot Wheels แพ็คฟ้าเนี่ยจะได้ล้อพลาสติกธรรมดา แต่ถ้าเป็น Super Treasure Hunt เนี่ยจะได้ล้อยางและสีจะค่อนข้างพิเศษ จะมีความเงาเป็นพิเศษนะครับ ตัวแพ็คก็จะมีโลโก้สีทองอยู่ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ เนี่ยอยู่ข้างใต้เนี่ยไม่รู้เห็นหรือเปล่า แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ TH อยู่ที่บนตัวรถสักตรงหนึ่งนะ อย่างคันนี้ก็อยู่ตรงนี้ ซึ่งมันหายากมากๆ แล้วราคามันจะค่อนข้างสูง แต่คันนี้ผมได้มาในราคาประมาณ 800 บาท เพราะว่าประมูลได้มานะ ซึ่งปกติเขาจะขายกันหลักพันนะ ประมาณ 1,000 ต้นๆ หรือถ้าคันไหนหายากมากๆเนี่ยก็อาจจะขึ้นไปถึง 2,000 3,000 เลย คันนี้รู้สึกว่าทั่วไปเขาจะขายประมาณ 1,000 บาทนะครับ แต่อันนี้ผมประมูลได้มา 800 ก็ได้มาในราคาถูก แต่ข้อเสียคือคันนี้จะมีตำหนิคือแพ็คแตก รู้สึกว่าเขาจะแจ้งมาตั้งแต่ตอนประมูลแหละแต่ไม่คิดว่ามันจะแตกขนาดนี้เหมือนกัน ทะลุแพ็คออกมาเลยแล้วดันกลับเข้าไปไม่ได้ด้วย หรือมันดันได้แหละ แต่ต้องออกแรงเยอะหน่อย เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ ไม่กล้าดันแรงดูกลัวมันจะครูดโดนสีเป็นรอยเอาเป็นว่าเรามาดูรายละเอียดต่างๆของคันนี้กันดีกว่านะ คันนี้คือ Porsche 918 Spyder นะ เป็น hypercar ของ Porsche เนาะ แล้วก็เนี่ย Hot Wheels ก็ทำมาเป็นเวอร์ชัน Super Treasure Hunt นะ เป็นสีน้ำเงินแบบเงาๆสวยเลย ตัดด้วยล้อสีขาวนะ สวยมาก เป็นโทนสีที่ผมชอบมากเลย น้ำเงินตัดล้อขาวหรือจะเป็นน้ำเงินตัดล้อเงินอะไรประมาณนี้ ผมชอบโทนสีประมาณนี้ของรถมากนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยคันนี้จะมีเวอร์ชันที่เป็นไม่ใช่ Super Treasure Hunt ด้วยนะ ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ล้อขาวเหมือนกัน Super Treasure Hunt เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินเงาๆแบบนี้นะ สวยงามมากนี่ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะไม่ได้ลงสีไฟท้ายมานะ ตามสไตล์รถแพ็คฟ้านะครับ ลงสีไฟหน้าไฟท้ายมาไม่ค่อยครบเท่าไหร่ ถึงจะเป็นเวอร์ชัน Super Treasure Hunt ก็ยังลงไม่ครบนะครับผม อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ แต่ตัวสีสวยจริงนะ สีเวอร์ชัน Super Treasure Hunt นี่สวยจริง มันจะเป็นมีความเงาแบบ เงาสวยเลยนะครับส่วนด้านหน้าก็มีการลงสีไฟหน้ามาให้ค่อนข้างครบครันนะโลโก้ด้านหน้าโลโก้พอร์ชเนี่ยก็ลงสีมาให้นะไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่านะอันมันค่อนข้างเล็กตรงนี้แล้วก็จะมีลายนะสีขาวตามตัวรถนะด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านบนฝากระโปรงตรงนี้นะเป็นลายสีขาวคาดขึ้นไปนะตัวล้อสีขาวสวยมากผมชอบล้อคันนี้มากเลยล้อสวยมาก นี่ให้ดูกันใกล้ๆชัดๆนะดูความเงา แต่เสียดายทะลุแพ็คมาหน่อย <laughs> น่าเสียดายมากเลยรู้สึกว่าตอนประมูลเนี่ยเขาแจ้งแล้วแหละว่าแพ็คเนี่ยมันมีรอยร้าวรอยแตกนิดนึงนะแต่ดูในรูปเนี่ยมันก็ไม่ขนาดนี้นะครับไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะการขนส่งหรือเปล่าทำให้มันแบบกระแทกแพ็คแล้วก็ปริออกมาหนักกว่าเดิมขนาดนี้เลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปแจ้งคนขายทีแล้วกันไม่รู้ว่าเขาจะยังไงต่อนะครับผม คือผมก็รู้แหละว่าแพ็คมันมีตำหนินิดนึงนะดูจากรูปตอนประมูลก็พอรับได้นิดหน่อยนะแต่พอมาถึงผมมันทะลุแพ็คออกมาอย่างนี้เดี๋ยวไปว่ากันแล้วกันเอาเป็นว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากขนาดนั้นนะโอเคละนะทะลุแพ็คมานิดนึงเดี๋ยวผมหาวิธีการดันกลับเข้าไปแล้วกัน เสียดายอะเสียดายนิดนึงกะว่าจะตั้งโชว์สวยๆสักหน่อยกลายเป็นทะลุแพ็คมาซะแล้วนะรถแรงจัดนะครับผม พุ่งทะลุแพ็คเข้ามาเลยนะจริงๆตั้งโชว์แบบนี้ก็เฟี้ยวดีเหมือนกันนะดูแบบปั่นๆดีนะครับรถทะลุแพ็คออกมานะซิ่งเกินเสียดายเสียดายนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะมองเป็นขำๆก็ได้นะอย่างที่บอกไปรถมันซิ่งเกินนะครับทะลุแพ็คออกมานะแต่ส่วนตัวก็ยังชอบอยู่ดีนี่เป็น Super Treasure Hunt คันแรกของผมที่ซื้อเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เคยคิดจะซื้อ Super Treasure Hunt เลยเพราะว่ารู้สึกว่าราคาที่เราจะไปซื้อ Super Treasure Hunt เนี่ยเราสามารถไปซื้อโมเดลยี่ห้อแพงๆที่รายละเอียดดีๆได้อย่างพวก Mini GT หรือ Tarmac Work ได้เลยนะราคาประมาณ800หรือ1,000นึงเนี่ยซื้อแบบนั้นได้เลยนะครับแต่ว่าที่ตัดสินใจซื้อคันนี้เป็นคันแรกเพราะรู้สึกว่าเราสะสม Hot Wheels มาตั้งนานแล้วเรายังไม่มี Super Treasure Hunt สักคันเลยประจวบเหมาะกับเจอคันนี้พอดีนะเป็นรถระดับ hypercar ที่ปกติผมก็ชอบ hypercar อยู่แล้วและแถมเป็นสีที่ผมชอบด้วยเป็นสีน้ำเงินตัดขาวแบบเนี้ยมันก็รู้สึกถูกใจเนาะแล้วก็แบบใจก็อยากจะมีสักคันอยู่แล้วนะ Super Treasure Hunt สะสม Hot Wheels มาตั้งนานสักทีอยากจะมีสักคันก็เลยตัดสินใจลองประมูลคันนี้ดูก็ตั้งงบไว้ตั้งแต่แรกแล้วแหละตอนประมูลว่าเอ้ยจะประมูลราคาไม่เกิน800แล้วกันถ้าเกิน800ไปแล้วก็คือปล่อยไม่เอาแต่ปรากฏว่าจบที่800พอดีไม่ใช่800แต่จริงๆจบที่750นะแต่บวกค่าส่งอีก50บาทก็เลยมาเป็น800นะครับก็ถือว่าอยู่ในงบพอดีเลยนะจบประมูลในราคาที่ตั้งไว้พอดีนะครับไม่เกินงบก็ถือว่าได้มาในราคาที่ถูกกว่า Super Treasure Hunt ทั่วไปนิดนึงแต่ก็อย่าลืมว่าราคานี้เราสามารถไปซื้อโมเดลที่มีรายละเอียดสูงๆได้สบายๆเลยนะครับเอาจริงๆถ้าเป็นมือใหม่อยากจะได้โมเดลสวยๆเนี่ยผมไม่ได้ค่อยแนะนำให้เอาเงินไปซื้อกับ Super Treasure Hunt เท่าไหร่แนะนำไปซื้อพวกแบรนด์ Tarmac Work หรือว่า Mini GT ดีกว่าได้รายละเอียดสวยสมราคาแน่นอนอันนี้เนี่ยที่แพงเพราะว่าหายากล้วนๆนะไม่ได้แพงเพราะรายละเอียดนะครับผมแต่ถ้าใครโชคดีก็ไม่ต้องมาซื้อราคาแพงแบบนี้นะอาจจะไปบังเอิญเจอใน shelf ที่วางอยู่ในเซเว่นหรือในตามห้างสรรพสินค้าที่ขาย Hot Wheels แล้วบังเอิญไปเจอคันที่เป็น Super Treasure Hunt พอดีอันนั้นก็จะได้ราคาถูกถือว่าโชคดีมากๆตั้งแต่ผมเล่น Hot Wheels มาผมยังไม่เคยเจอ Super Treasure Hunt วางใน shelf เลยนะครับเจอแต่ Treasure Hunt ธรรมดาซึ่งเป็นลูกไฟเงินมันไม่แพงมากเท่าไฟทองตัวนี้เนี่ยอย่างคันนี้ผมได้มาราคาแค่300กว่าบาทเองราคา P ด้วยหรือถ้าจะเป็นราคาป้ายก็450นะหาได้ทั่วไปเลยรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมว่าสวยกว่าคันนี้อีกนะ คันนี้เนี่ยแพงเพราะความหายากล้วนๆเลยถ้าอยากจะได้ รถที่มันสวยๆสมราคาเนี่ยไปมองพวก Hot Wheels Premium หรือจะเป็นแบรนด์ Mini GT Tarmac Work หรือแบรนด์อื่นๆที่มันเน้นรายละเอียดมากกว่าดีกว่านะแต่ถ้าใครชอบความหายากผมต้องมีคันแบบ rare ๆครับพี่ไม่ rare ผมไม่เก็บอ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมโอเคเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้มีมาให้ดูแค่2คันนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแกะกล่องอะไรดูอีกก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า
ส่วนเรื่องที่ตัวแพ็คมันแตกเนี่ยผมก็ได้ไปคุยกับร้านแล้วทั้งผมแล้วก็ทางร้านเนี่ยก็ให้ความเห็นตรงกันว่าอาจจะเกิดจากการขนส่งนะครับเพราะว่าดูจาก bubble อะไรแล้วเนี่ยคือร้านห่อมาดีแล้วแหละเพียงแต่ว่าไอตัวแพ็คคันนี้เนี่ยคือเขาแจ้งมาตั้งแต่ตอนโพสต์ประมูลแล้วว่ามันมีรอยร้าวนิดนึงที่ตัวแพ็คนะครับซึ่งมันคือตำแหน่งเดียวกับที่แพ็คมันแตกนั่นแหละทางร้านเนี่ยก็เลยสันนิษฐานเหมือนกับที่ผมคิดว่ามันเกิดจากการขนส่งเนื่องจากว่าตัวรถที่อยู่ในแพ็คเนี่ยมันสามารถขยับเขยื้อนคลอนไปคลอนมาได้อยู่เวลาขนส่งหรือแบบโยนแรงๆกระแทกแรงๆเนี่ยตัวรถมันอาจจะกระแทกรอยร้าวนั้นอะกระแทกซ้ำๆหรือกระแทกแรงๆเนี่ยทะลุรอยร้าวตรงนั้นออกมาได้ทำให้แพ็คแตกหนักอย่างที่เห็นเลยซึ่งทางร้านเนี่ยก็บริการผมดีนะครับก็พยายามจะติดต่อหาความรับผิดชอบจากบริษัทขนส่งนะครับแต่ก็นั่นแหละความผิดผมด้วยส่วนหนึ่งก็คือผมไม่รีบแกะเช็คพัสดุตั้งแต่ได้มาแรกๆนะครับคือทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เลยกว่าจะมาแกะมาถ่ายคลิปให้ดูเนี่ยก็มันน่าจะเกินเวลาการรับผิดชอบของขนส่งไปแล้วนะครับก็เลยไม่ได้รับการรับผิดชอบอะไรจากขนส่งทางร้านเขาก็เลยพยายามจะรับผิดชอบเองนะครับคือเสนอมาว่าจะให้เป็นเงิน100 บาทแล้วกันนะแทนค่าเสียหายตรงนี้แต่ว่าทางผมเนี่ยผมก็มองว่าไอ้ร้านก็ไม่ได้ผิดนะมันผิดที่ขนส่งเต็มๆเลยแล้วผิดที่ผมเองด้วยที่ผมไม่ยอมรีบแกะเช็คตั้งแต่แรกๆที่ได้มาผมก็เลยมองว่าร้านเนี่ยไม่ได้ผิดเลยนะครับก็เลยไม่รับเงิน100ตรงนี้ที่ร้านพยายามเสนอให้นะครับคือร้านไม่ผิดอะผมก็ไม่ได้อยากเอาอะไรจากร้านนะครับก็เอาเป็นว่าเป็นบทเรียนแล้วกันเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับเวลาสั่งของสั่งอะไรเนี่ยแนะนำว่าถ้ามีเวลาแกะเช็คได้เนี่ยก็รีบแกะเลยตั้งแต่ได้มานะครับถ้ามันเสียหายอะไรเนี่ยทางร้านหรือทางขนส่งเนี่ยเขาจะได้รับผิดชอบได้ทันนะครับ